ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Ohlins เข้ามานะครับ ของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ก็รั่วหนึ่งข้างนะครับ แต่ของที่มาเป็นคู่ก็ แนะนำให้ซ่อมทั้งคู่นะครับ แม้ถึงแม้แต่ว่ามันจะรั่วแค่ข้างเดียวก็ตามนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอายุการใช้งานมันจะไล่ๆกันนะครับ แล้วการที่ Ohlins รั่วเนี่ยก็คือ ผมว่าน่าจะมีสัก สามถึงสี่ ปีขึ้นไปนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ สกปรกนะครับ ฝุ่นทรายคงจะเข้าไปนะครับทำให้ซีลมันหมดสภาพ นะครับ เวลาล้างรถก็ต้องล้างโช้คด้วยนะครับ ผมพูดอยู่เสมอนะครับ ตำแหน่งต่างๆบนโช้คนะครับ ที่ปรับได้มีอยู่แค่สามจุดนะครับ rebound นะครับ compression นะครับ preload นะครับ จุดอื่นห้ามไปยุ่งนะครับ ผมไม่ได้อยากได้เงินลูกค้านะครับ
ต้องหนักแน่นอนนะคะ เพราะว่า
ก็เดี๋ยวเราลงมือ
เราบอกอยู่เสมอว่า
ถอดแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ จริงๆอันเนี้ยก็เนี่ยก็เริ่มเริ่มรั่วแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ารั่วข้างเดียวหรอกนะผมดูแล้วก็น่าจะรั่วทั้งสองข้างแหละนะครับ <coughs> อาจจะเริ่มรั่วแล้วอาจจะรั่วหมดแล้วอะไรเงี้ย โช้คบางคนนี่คือแห้งๆนี่อย่าอย่าอย่าคิดว่าไม่รั่วนะครับ <laughs> บางต้นนี่แห้งๆมานี่คือรั่วหมดแล้วนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ถ้าเรา ทำการ ปลดสปริงนะแล้วก็ทำการตรวจเช็ค นะครับ ข้างที่รั่วเนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่มีเสียงน้ำนะไม่มีเสียงคลิกเลยนะครับ แล้วก็โช้คเนี่ย กดลงไปแล้วเนี่ย มันจมหายไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าไม่มีแรงดัน ของแก๊สนะครับทำให้ โช้คมันไม่สามารถที่จะคืนตัวกลับมาได้นะครับ อีกข้างหนึ่งนี่ยังยังคืนตัวกลับมาได้นะครับ ก็ซ่อมคู่ไปเลยนะครับจะได้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรนับหนึ่งไปเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำมันเก่านะครับกับน้ำมันใหม่นะจะเห็นได้ว่าสีสันในต่างกันชัดเจนนะครับ น้ำมันนี้ก็รั่วออกไปเยอะนะครับ ตัวนี้ body เป็นเหล็กนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็น้ำมันก็ดูแย่เต็มทีนะครับ ลูกสูบโช้คก็สารเคลือบก็เบาบางนะครับ เบาบางเกือบจะเห็นเป็นสีแบบทองแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอดล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับซีล O-ring นะครับ ครับแล้วก็ทำการถอดนะครับ ทุกชิ้นนะครับไปทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นแกนโช้คข้างในก็เป็นท่อทางเดินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องถอดมาทำความสะอาดเช่นกันนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือนะครับจากโรงงานนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะรื้อออกมาได้เป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ ให้มันเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่ง นะครับ โช้คตรงนี้ ต้นทุนเนี่ย ในการ service อ่ะค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำมันโช้คนะครับ ถ้าเราไปใช้น้ำมันไฮดรอลิกเพื่อลดต้นทุนต่ำนะครับ คุณภาพมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ การหล่อลื่น การสร้าง จังหวะ rebound และ compression นะครับ มันจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีความสึกหรอเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เราคงไม่อยากได้โช้คที่มีภายในสึกหรอถูกไหมฮะ รถที่ เสื้อสูบลูกสูบหลวมใช่ไหมมีใครอยากใช้ไหมฮะ ไม่มีใครอยากใช้ โช้คก็เช่นกันนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ อย่าไปเข้าร้านที่เขาใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ราคาเนี่ยต้นทุนเนี่ยต่างกันสิบเท่าตัวนะครับ ใครมาถึงทำราคาถูกๆแบบรับจบราคาถูกๆเอ๊ะได้เลยนะครับ ราคาเป็นมิตรมากเลยฮะมิจฉาชีพนะครับ โช้ค Ohlins นะครับ พยายามใช้โช้คแท้นะครับ มือสองก็ไม่เป็นไรนะ อะไหล่มีนะครับ ถ้าเป็นโช้คปลอมนะครับ ไม่มีอะไหล่นะครับ ไซส์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ปลอมยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าคุณภาพก็ไม่ได้นะครับ ใช้ไปก็ไม่นุ่มนะครับ เปลืองตังค์นะครับ เสียน้อยเสียยากนะครับ แนะนำนะครับ จากคนที่เคยใช้มาก่อนนะครับ <laughs> เมื่อก่อนสมัยผมเป็นเด็กน้อยใช่ไหมเราก็อยากจะใช้อะไรนะมาโช้คนะ สีทองทองเงี้ยมันดูแล้วมันพรีเมียมจังเลย เป็นน้ำมันแก๊สแรงดัน high pressure นะครับ แล้วก็ modify ให้มันสั้นลงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยน้องผู้หญิงขี่นะครับ ก็อาจจะมีความลำบากนะครับ ถ้ารถมันสูงนะครับ ก็ถ้ายังใหม่อยู่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับ แต่ถ้ามันรั่วนะครับ หรือว่า service level หนึ่งแล้วอยากจะโหลดอะไรเงี้ยก็ส่งมา หรือว่ามีความจำเป็นจริงๆ ต้องการให้มันสั้นจริงๆนะ ก็ส่งมาทำได้นะครับ test จังหวะ rebound นะครับ เสียงดัง ทุกคลิกนะครับ กดปุ๊บบ่อยครับ โช้คจะยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มจังหวะ rebound เข้าไปนะครับ ก็จะยืดตัวขึ้นอย่างช้ามาก เพราะว่าเราเปิดปิดจังหวะ rebound ให้มันสุดนะครับ เดี๋ยวเรา test สามสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ประกอบสปริงก็ส่งกลับได้นะครับ ครับ Ohlins นะครับ เอช โอ ศูนย์หนึ่งแปด ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ modify ให้มีขนาด สั้นลงนะครับ ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็สามารถที่จะขับขี่ได้ ดีขึ้นเต็มฝ่าเท้าขึ้นโดยที่โช้คไม่แข็งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตัดแกนไม่ได้ไปทำตัดกระบอกนะครับ วันหนึ่งข้างหน้าสามารถที่จะทำกับเดิมได้ในสเปคเดิมนะครับ ก็อย่างนุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันการปรับ Rebound Compression นะครับ test ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ service เสร็จนะครับ ภายในหนึ่งวันนะครับ ก็พร้อมส่งกลับโช้คแต่ละต้นนี่ใช้เวลานะครับ อยากให้เพื่อนๆ เอ่อ มีมีรถใช้ทุกคนอย่างรวดเร็วนะครับ อันไหนที่เราทำได้เราก็จะลงมือเร่งทำให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็จะบอกลูกค้าว่าเออสำรองนะครับสำรอง ใส่โช้คเดิมขี่ใช้งานนะครับ เราก็ไม่อยากให้ให้เพื่อนๆรอนานนะครับ สนใจส่งมา service ได้นะครับ Banna Garage นะครับ service โช้ค Ohlins นะครับด้วยน้ำมันและก็เครื่องมือจาก Ohlins นะครับ service เสร็จโช้คกลับไปนุ่มนวลเหมือนเดิมวันเหมือนวันที่คุณซื้อนะครับ สนใจก็ส่งมานะครับเคอรี่มีไปรษณีย์ไทยมีนะแพ็คมาแน่นๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ